สวัสดีค่ะ ไนซ์ค่ะ ธันพรวีรพงศ์ Miss Asia Friendship 2011 จากเกาะฮ่องกง และพิธีกรเจ้าของรายการ Have a Nice Talk ทางสถานีโทรทัศน์ MVTV ค่ะ
ครับ ผมนกธนกฤษธนธีรพงศ์นะครับManaging Director ของ Active Pure Technology ครับ มาจากสหรัฐอเมริกาครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็มาออกบูธนะคะที่งานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 56 ณ Royal Paragon Hall นะคะซึ่งวันนี้
ถูกต้องครับ
เราก็อยู่ที่บูธนี้นะคะ Healthcare Plus นะคะ
M04
M04 นะคะซึ่งวันนี้ Nice และก็พี่นกนะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์นะคะที่มานำเสนอนะคะอย่างของ Nice นะคะ Nice Service and Consultant นะคะก็เป็นสถาบันนะคะพัฒนาบุคลิกภาพและการพูดนะคะ Smart Me Class นั่นเองนะคะซึ่ง Nice เองนะคะก็มีคลาสนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพเพื่อการทำงาน บุคลิกภาพเพื่อความเป็นผู้นำนะคะ บุคลิกภาพสำหรับน้องใหม่ที่อยากจะเข้าวงการบันเทิงนะคะ หรือว่าใครที่รู้สึกประหม่านะคะ ในการพูดในที่สาธารณชนเราก็มีคลาสมาสอนด้วยนะคะ
หรือแม้กระทั่งบุคลิกของพนักงานในสถานทูต
รวมถึง แน่นอนนะคะ เรามีคลาสนะคะสอนบุคลิกภาพให้กับหน่วยงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนนะคะ หรือว่าสถานทูตนะคะที่ต้องบอกว่าการที่เราทำงานในสถานทูตเนี่ยเหมือนเป็นหน้าเป็นตาของประเทศที่เราจะต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะในก็มีคลาสนะคะที่จะพัฒนาบุคลากรเจ้าหน้าที่
ถูกต้องครับ สร้าง Service Mind
ถูกต้องค่ะ Service Mind เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราจะมีบุคลิกภาพที่ดีอย่างไร มี mindset อย่างไรในการดูแลบริการลูกค้าแล้วก็ผู้คนนะคะ ก็มีคลาสดีๆมาให้ทุกคน ซึ่งวันนี้ค่ะในมีโปรโมชั่นมาฝากนะคะ ง่ายมากค่ะ เพียงแค่นี่เลย สแกน QR code นะคะ ก็ได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ 5,000 บาทในทุกๆคลาสของไนท์นะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือนวัตกรรม Active Pure ของพี่นกค่ะ
ครับ Active Pure เป็นนวัตกรรมเดียวในโลกครับที่ร่วมพัฒนากับองค์การนาซานะครับ มีผลงานวิจัยและใบรับรองเรื่องการฆ่าโควิด -19 และโรคอุบัติใหม่ทั้ง ที่เกิดขึ้นในรอบ 15 ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น MRSA Bird Flu H1N1 หรือ E. coli ครับ ก็นวัตกรรมของ Active Pure มีหลายไซส์หลายขนาดมากครับ เริ่มต้นตั้งแต่ที่ห้อยคอที่เห็นอยู่ ครับ ก็สามารถพกพาอากาศบริสุทธิ์ที่ท่านพกพาไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ไซส์ที่ขยับขึ้นมาก็คือไซส์ที่ใช้ในรถยนต์นะครับ และสามารถใช้ในห้องที่มีพื้นที่ 40 ตารางเมตรได้ แล้วก็ไซส์ถัดมาก็คือไซส์ขนาด 140 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งมีขนาดเบามากเพียง 1.6 กิโลเมตรไอ้กิโลกรัมครับ แล้วก็ไซส์ถัดมาคือสำหรับห้อง 280 ตารางเมตรนะครับ นวัตกรรม Active Pure นี้ไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศนะครับ แต่เป็นเครื่องผลิตไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ออกมาในอากาศเพื่อฆ่าเชื้อโรคทุกชนิด เชื้อแบคทีเรียทุกชนิด แล้วก็ทำให้ PM 2.5 รวมตัวกันเป็น PM 10 และตกลงพื้นครับ นวัตกรรม Active Pure ออกมาเพื่อตอบโจทย์ ในสภาวะที่มลภาวะไม่ดี แล้วก็มีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเยอะแยะมากมายบนโลกนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ใดสนใจก็เชิญติดต่อทางเราได้นะครับ สามารถสแกน QR code เพื่อ เช็คนวัตกรรมของเราได้นะครับ ทุกอย่างจะอยู่ในนี้ครับ รวมทั้งใบรับรองด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ หรือว่าสนใจก็แวะเข้ามาที่บูธได้เลยนะคะ หรือว่า
M04 นะครับ
ใช่ค่ะ M04 นะคะ ที่ Royal Paragon Hall นะคะ เราจะอยู่กันตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ มาเจอโปรโมชั่นดีๆ จาก Nice Service and Consultant นะคะ เพียงแค่ Add Friend คุณก็ได้ส่วนลดไปแล้ว 5,000 บาทนะคะ รวมถึงนวัตกรรม Active Pure นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ ส่วนลด 10%ในทุกๆ Product เลยนะคะรวมถึงตัวนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
พิเศษมากๆค่ะสำหรับในงานเท่านั้นเลยนะคะ
ซื้อ2 แถม 1
ซื้อ 2 แถม 1 นะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะ
ซื้อ 2แถม 1
มาร่วมกันสร้างอากาศดีๆ สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้คุณพกพาไปได้ทุกที่กับ Active Pure ค่ะ
ในรถยนต์ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในห้องในบ้านหรือว่าในโรงแรมที่เวลาเดินทางไปได้สำหรับพื้นที่ 40 ใช่ครับ
อ๋อแบบพกพา
2 in 1 เลยครับ
two in one
ใช่ครับ
เป็น แบบรุ่นพกพา
ใช่
ใช่ค่ะ
ใน พื้นที่กี่ตารางเมตร
Fresh Air 40 ตารางเมตรครับผม
40 ตารางเมตร
แล้วก็อันนี้สำหรับใช้ห้อยคอครับ อากาศบริสุทธิ์ที่คุณพกพาไปได้ทุกที่นะครับ
ตัวนี้ ค่ะ
พกพานะโอ้เยี่ยมเลย
ใช่ เยี่ยมเลย
แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว
อันไหนอีก โอ้
140 ตารางเมตร
นี่เหรอคะ
ครับ มีน้ำหนักเบามากครับ
เหรอคะ
เนี่ยครับ
ลองอุ้มดูดีไหม
1.6 กิโลเองครับ เบามาก
อันนี้เอาไว้สำหรับไปที่ไหนคะเนี่ย
สำหรับเวลาเป็น Family ใหญ่ เวลาไปตามรีสอร์ทต่างๆ ที่เป็นFamily Package เนี้ยก็สามารถพกไปใช้ได้เลย
เพราะว่าพื้นที่ 140 ตารางเมตรค่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่มากครอบคลุมมาก
สำหรับ2ห้องนอน3ห้องนอนได้เลยครับ
ใช่
อันนี้เราต้องใช้ ปลั๊กไฟใช่ไหมเสียบปลั๊ก
ปลั๊กไฟครับเสียบไฟ
ใช่
เก็บเก็บ
บ้าน
เก็บไฟกี่ชั่วโมง
ไม่ฮะ อันนี้เป็นต้องเสียบไฟไว้เลย
ตลอดเลย
แค่ใช่
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับแต่ประหยัดไฟมากครับ
อ๋อ
กินเชื้อเพลิงกินพลังงานเพียงแค่หลอดประหยัดไฟ 35 วัตต์เท่านั้นเอง
อืม
ไม่กินไฟไม่เปลืองไฟครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ไซส์นี้ค่ะ
แล้วไซส์นี้
280 ตารางเมตร
280 ตารางเมตร
อื
ค่ะ
มใหญ่ดีนะคะ
อันนี้สำหรับ ครอบครัวใหญ่เลย บ้าน 4 ห้องนอน 5 ห้องนอนได้เลยครับ
โอ
อืม ใช่
้
หรือว่าเป็นเพนท์เฮาส์
ยอดเยี่ยมเลย
หรือว่าเป็นสถานทูตได้เลยครับผม
ค่ะ
โอ้เหรอคะ
เหมาะสมสำหรับสถานทูตนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้
อืม
ในจุดที่เป็นจุดขอวีซ่า ในจุดที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาในสถาน่ทูตครับ
ใช่ใช่ ใช
อืม
เยี่ยมเลย
เพื่อความปลอดภัยของบุคลากรในองค์กรของ
อ๋อ
สถานทูตนะครับ
อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่อันนี้น่า
ครับผมครับ
เหมาะ
สนใจ
สำหรับโรงงาน
อ่า
สำนักงาน
ใช
ใช่ครับ
่
หรือร้านค้า
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่มีคนมาใช้บริการจำนวน
อ่า
มากๆ
ก็ถ้าถามว่า 280 ตารางเมตร กว้างแค่ไหนก็ 20คูณ14 เมตร
20คูณ14 เมตรราคาเครื่องละเท่าไหร่คะ
อ่า ตัวนี้ 70,000 บาทครับ
70,000 บาท
ครับส่วนตัวนี้ 30,000
30,000 บาท
แล้วก็พกพา 2 in 1 ก็ 20,000 บาท
20,000 บาท
ส่วนห้อยคอตัวนี้คือ
ก็
5,000 บาทครับ
โอ้เยี่ยมเลยราคา
ครับ
ค่ะ
ดีมาก
รวม
ดี
เหมือน
ทั้ง
มาก แล้วก็วันนี้ค่ะ Nice Service and Consultant ก็มามอบส่วนลดให้กับแขกที่มางานทุกท่านเลย
ค่ะ
เพียงแค่สแกน
ค่ะ
QR code ค่ะ
เป็นเพื่อนกัน
รับส่วนลดไปเลย 5,000 บาทในทุกแพ็กเกจในการพัฒนาบุคลิกภาพและการพูดค่ะ
โอ้โหเยี่ยม่ไปเลย
นี
ส่งเสริม
จัดเต็ม
การพัฒนาในเรื่อง Service Mind ให้บุคลากรภายในองค์กรของสถาน
ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย
ทูตหรือว่า องค์กรต่างๆ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ให้มี Service Mind ที่ดีกับลูกค้าครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วก็ยังมีคลาสส่วนตัวด้วยนะคะ กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่เราจัดได้หมดเลยค่ะ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยยอดเยี่ยม
แล้วก็ทุกคลาสของคุณไนท์ก็จะมีเครื่อง Active Pure ไปติดตั้ง่
ใช
ให้นักเรียนครู บุคลากรที่เป็นวิทยากร แล้วก็รวมถึง่
ใช
ท่านเจ้าของกิจการได้ปลอดภัยจากโควิดด้วยครับ
ใช่ใช่ยอดเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ